พระคาถาม้ามณีกล้าพระคาถาม้ามณีกล้าบทนี้ท่านให้ใช้เสกเจ็ดจบเสกเชือกเสกผ้าโพกหัวก็ดีเพื่อใช้ป้องกันพยันตรายที่เราจะเดินทางขึ้นเหนือหรือล่องใต้เดินทางด้วยเรือหรือทางรถหรือศัตรูที่จะคิดร้ายจะได้หนีไปไกลดีนักแล
ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอมติติทะติติทะพันธะพันธะทาเลยะนิรุทายะนิรุธานิรุธายะโอมามณีก้าล่ารถได้กลางหาวคนทั้งชาวสถานข้าซิกถอดหอกดาบไหว้นกข้าไหว้กูพันโอมสวาหะ